สวัสดีครับวันนี้ก็มาเจอพี่นนท์เหมือนเดิมนะครับผมวันนี้นะครับมาสอนพับจรวด2หัวเร็วแรงนะครับผมเฮ้เมื่อต้นคลิปนะครับผมพี่นนท์ก็ปาไปให้ดูแล้วนะครับผมปาได้ค่อนข้างตรงนะครับผมจรวด2หัวเร็วแรงตัวนี้นะครับเมื่อต้นคลิปพี่นนท์ก็ปาโดนขวดไปให้ดูแล้วนะครับผมเล่นสนุกสนุกเลยนะครับผมพับไปแข่งกับเพื่อนนะครับผมปาใส่ขวดนะครับตัวนี้มันปาค่อนข้างตรงอยู่แล้วนะครับผมปาแข่งขวดกันได้นะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มพับกันเลยดีกว่านะครับผมเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้พี่นนท์ด้วยนะครับผมเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มพับกันได้เลย ขั้นตอนแรกนะครับผมให้เราเตรียมกระดาษ A4 มา1แผ่นนะครับผมในการพับจรวด2หัวเร็วแรงตัวนี้นะครับให้เราพับครึ่งกระดาษแนวยาวเลยนะครับผม โอเคเล็งได้ตรงแล้วเราก็รีดได้เลยนะครับ จรวด2หัวตัวนี้นะครับผมพับง่ายๆเล่นสนุกด้วยนะครับผมเล่นปาขวดกันสนุกสนุกเลยนะครับโอเคจากนั้นนะครับผมเราก็เปิดมาในลักษณะนี้มาวางในแนวตั้งนะครับจากนั้นนะครับผมให้เราพับสามเหลี่ยมเข้าในลักษณะนี้ทั้งสองข้าง โอเคเล็งได้ตรงแล้วก็รีดเลยนะครับ เปิดออกมานะครับผมพับสามเหลี่ยมอีกข้างหนึ่ง ปึ๊บเล็งได้ตรงแล้วก็รีดนะครับ ปึ๊บโอเคจากนั้นนะครับผมเปิดออกมานี่ก็จะได้ในลักษณะแบบนี้นะครับพอได้แบบนี้แล้วนะครับผมให้เราพลิกกระดาษนะครับ ปึ๊บนี่มาวางในลักษณะนี้นะครับผมโอเคขั้นตอนต่อไปนะครับผมเราจะเอามุมทั้งสองมุมนะครับผมพับลงมานะครับมาชนมุมด้านล่างนะครับผมในลักษณะนี้เลย ปึ๊บนี่มุมชนมุมนะครับผม ปึ๊บโอเคขอบชนขอบนะครับขีดกลางยังตรงนะครับผมจากนั้นเราก็รีดได้เลยนะครับ ปึ๊บนี่จากนั้นเราก็เปิดมานะครับผมนี่พอได้แบบนี้แล้วนะครับผมพลิกกลับด้านมาด้านเดิมนะครับปึ๊บ ก็จะได้ในลักษณะแบบนี้นะครับผมให้เรากดตรงกลางหนึ่งทีนะครับผมปึ๊บนี่มันก็จะเด้งขึ้นมานะครับผมจากนั้นเราก็พับรวบได้เลยนะครับมันจะลงล็อกพอดีนะครับผมปึ๊บนี่เห็นไหม โอเคง่ายๆเลยนะครับ จากนั้นเราก็รีดซ้ายรีดขวานะครับผมให้มันเท่ากันนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บโอเคพอเท่าแบบนี้แล้วนะครับผมจากนั้นนะครับให้เราเปิดด้านขวามาด้านซ้ายนะครับผมในลักษณะนี้จากนั้นเราจะเอาขอบนี้นะครับผมพับเข้ามาชนขีดตรงกลางนะครับผมพับเข้ามาในลักษณะนี้เลย ปึ๊บ นี่ขีดตรงกลางให้ตรงกันนะครับผมโอเคจากนั้นเราก็รีดได้เลย ปึ๊บนี่พอพับด้านขวาได้แล้วนะครับผมเราก็พับมาด้านซ้ายนะครับผมในลักษณะนี้ทั้งสองข้างปึ๊บนี่ ด้านซ้ายเราก็พับเข้าเหมือนกันเลยนะครับ โอเคเล็งได้ตรงแล้วเราก็รีดได้เลยนะครับผมปึ๊บนี่พอได้แบบนี้แล้วนะครับผมให้เราเปิดอันนี้มาด้านซ้ายอันหนึ่งนะครับผมปึ๊บนี่ก็จะได้แบบนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับผมเราจะเอาขอบนี้นะครับผมพับเข้ามาชนขีดตรงกลางนะครับเหมือนจรวด2หัวเลยนะครับผมขั้นตอนนี้นะ ปึ๊บนี่ แล้วเราก็รีดนะครับผม จรวดตัวนี้นะครับผมพับเหมือนจรวด2หัวเลยนะครับผมปึ๊บนี่โอเคพอได้แบบนี้แล้วนะครับผมจากนั้นนะครับให้เราพับในลักษณะนี้เลยนะครับผมขอบนี้มาชนกับขีดกลางนะครับผม พับเข้ามาในลักษณะนี้นะครับ พับเหมือนจรวด2หัวเลยนะครับผมตัวนี้นะพี่นนท์เอามาดัดแปลงนิดหน่อยนะครับผมให้มันบินตรงนะครับผมจะได้ปาใส่ขวดโดนนะครับโอเคพอได้แบบนี้แล้วนะครับผมจากนั้นนะครับให้เราบีบในลักษณะนี้เลยนะครับผมแล้วก็บีบชนกันนะแบบนี้ปุ๊บนี่ทำเขี้ยวมันนะครับผมทำหัวมันนะปุ๊บนี่ให้เราทำแบบนี้นะครับผมทั้งสองข้างนะครับผมโอเคเดี๋ยวทำให้ดูอีกหนึ่งรอบนะครับพับเข้าในลักษณะนี้รีด เปิดออกมานะครับผมแล้วก็พับ ด้านล่างอีกหนึ่งรอบปุ๊บ โอเคเล็งได้ตรงแล้วก็รีดนะครับ โอเคจากนั้นนะครับผมเปิดออกมานี่พอได้แบบนี้นะครับผมให้เราบีบในลักษณะนี้เลยปุ๊บนี่แล้วก็บีบเข้ากันนะครับปุ๊บนี่ ให้มันสุดที่แหลมพอดีนะครับผมนี่ให้มันแหลมในลักษณะนี้นะครับปุ๊บนี่ โอเคนี่พอได้2หัวแล้วนะครับผมในลักษณะนี้นะครับจากนั้นนะครับผมเราก็พับหัวสามเหลี่ยมตรงนี้นะครับผมพับลงได้เลยนะพับลงปุ๊บ นี่ในลักษณะนี้นะครับผมให้มันสุดตรงนี้พอดีนะครับเห็นไหมหัว2หัวก็จะอยู่ตรงนี้นะครับโอเคพอได้แบบนี้แล้วนะครับผมจากนั้นนะครับให้เราพับประกบกันได้เลยนะครับผมพับประกบในลักษณะนี้นะปุ๊บนี่ โอเคจากนั้นเราก็เล็งด้านบนให้ตรงนะครับแล้วก็รีดด้านล่างได้เลยนะครับผม โอเคขั้นตอนสุดท้ายนะครับผมให้เราพับปีกนะครับเราจะเอาขอบนี้นะครับผมมาชนกับขอบด้านล่างในลักษณะนี้เลยนะครับตรงนี้กระดาษค่อนข้างแข็งนะครับผมเราก็พยายามหักให้มันเนียบนะครับผมนี่เห็นไหมตรงนี้กระดาษแข็งนะครับผม พับปึ๊บนี่พยายามกดตรงนี้หน่อยนะครับปึ๊บ โอเคจากนั้นนะครับผมขอบนี้นะครับมาชนกับขอบด้านล่างเลยนะครับผมเล็งให้ตรงนะครับปึ๊บนี่ตรงแล้วนะครับผม พอตรงแล้วเราก็รีดได้เลยนะครับปึ๊บ โอเคนี่ให้เราพับแบบนี้นะครับผมทั้งสองข้างเลยนะครับ นี่กระดาษตรงหัวกดไปหน่อยนะครับผมปึ๊บ ปึ๊บนี่ ปึ๊บนี่โอเคครับผมจากนั้นเราก็เปิดออกมานะครับ ปึ๊บ นี่โอเคจากนั้นนะครับผมเราก็เล็งตรงหัวให้แหลมนะครับผมเราก็ พับในลักษณะนี้เลยนะครับผมให้มันสุดตรงปลายนะครับนี่ในลักษณะนี้นะครับ เราก็พับปึ๊บ นี่ในลักษณะนี้เลยนะครับผม นี่ให้หัวตรงนี้นะครับผม2หัวนะให้มันห่างกันนิดหน่อยนะครับผมมันจะได้เท่นะครับผมในลักษณะนี้เลยโอเคครับผมก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับจรวด2หัวเร็วแรงนะครับผมบินค่อนข้างตรงนะครับผมตอนนี้นะเอาไปเล่นปาขวดแข่งกับเพื่อนๆหรือแข่งกับน้องๆหลานๆได้นะครับผมสนุกสนุกเลยนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับผมพี่นนท์ก็ขอตัวลาไปก่อนคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้พี่นนท์ด้วยนะครับผมเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปและเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆกับพี่นนท์สำหรับคลิปนี้พี่นนท์ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ